สนับสนุนโดยศูนย์โภชนาการและสมุนไพรบำบัดภูตะวรา สนับสนุนโดยผงปรุงรสไทยเชฟ
ช่วงเจาะลึก เอส เอ็ม อี ในวันนี้ หลาย ๆ ท่านคงเคยได้ยินชื่อของบริษัท King Healthy บริษัทขายตรงชั้นนำของประเทศไทย ผู้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ที่ครองใจผู้บริโภคหลายคน ปัจจุบันทางบริษัทป้อนผลิตภัณฑ์เข้าสู่วงการอาหารเสริมมากมาย ไม่แม้แต่ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์คุณผู้หญิงได้อย่างครบครัน ยังมีผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายที่ได้มาตรฐาน และกำลังเป็นที่ต้องการของท้องตลาดมากขึ้นทุกวันทุกวัน นอกจากผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เรื่องสุขภาพแล้ว ธุรกิจที่เรานำมานำเสนอกันในวันนี้ ยังเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ยังชี้ช่องรวยกันได้อีกด้วยล่ะค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนพธีราประสบ กรรมการบริหารบริษัท King Healthy International จำกัด มาให้ข้อมูลถึงคอลลาเบลล่าผลิตภัณฑ์ตัวล่าสุดที่ทางบริษัทภูมิใจนำเสนอ เรามาฟังกันดีกว่านะคะว่าผลิตภัณฑ์คอลลาเบลล่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างค่ะ
คอลลาเบล่าเนี่ยคือตัวนี้เนี่ยเป็นวัฒนธรรมใหม่ล่าสุดในเทรนของคอลลาเจนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการพัฒนาคอลลาเจนจากสูตรที่เดิมเนี่ยจะเป็นคอลลาเจนในเรื่องของผิวพรรณแต่ในส่วนของเบลล่าคอลลาเจนเบลล่าตัวนี้เนี่ยเรามีในส่วนของในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็มีในส่วนของในเรื่องของสุขภาพเข้ามาด้วยในหนึ่งซอง ซึ่งก็จะแตกต่างกับจากท้องตลาดนะคะ
ความน่าสนใจของผลิตภัณฑ์ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ คอลลาเบลล่ายังเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ผ่านการทดลองอย่างพิถีพิถันด้วยล่ะค่ะ
ก็อยู่ช่วงประมาณ สาม เดือน คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าการผลิตคอลลาเจนอย่างเดียวเนี่ยเราก็สามารถผลิตได้เลย แต่ว่าตอนนี้คือเราผลิตออกมาเนี่ยให้แตกต่างจากท้องตลาดที่มี แล้วก็ให้ผู้บริโภคเนี่ยในหนึ่งซองเนี่ยได้คุณค่ามากกว่าคอลลาเจนธรรมดาค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่าตลาดแวดวงคอลลาเจนมีอยู่มากมายหลายแบรนด์อยู่แล้ว ทางบริษัททำไมจึงนำเอาผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้มาเป็นหลัก เราไปฟังคุณนพธีราให้รายละเอียดกันค่ะ
ก็จะบอกว่าคอลลาเจนเนี่ยเริ่มเดิมแรกเนี่ยเมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นคอลลาเจนอัดเม็ดก็คือจะเป็นแคปซูลหรือไม่ก็เป็นเม็ดเทเบตก็คือในส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องในการที่ได้ผลเร็วขึ้นเนี่ยก็คือ สมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นแคปซูลเนี่ยมันต้องถูกเข้าสู่กระบวนการย่อยของระบบร่างกาย ถ้าอยากเร็วขึ้นไวขึ้นก็คือในเป็นในในลักษณะที่เป็นชงดื่มเพราะฉะนั้นเนี่ยการชงดื่มเนี่ยเป็นน้ำในระบบของน้ำตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถเข้าไป สู่ร่างกายได้เลยอยู่ในกระแสเลือดได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเห็นผลเนี่ยจะเห็นผลได้ไวกว่าระบบแคปซูลค่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ไม่ไม่ไม่ถือว่าเป็นธุรกิจหลัก คือบริษัท King Healthy International เนี่ยเราขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกี่ยวกับเรื่องควบคุมน้ำหนัก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ แล้วก็ขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในเรื่องของผิว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นอีก product หนึ่งที่ใหม่ล่าสุดของ King Healthy International ค่ะ
แหมน่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แล้วในด้านของผลตอบรับและการเติบโตทางการตลาดจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เราไปฟังกันเลยค่ะ
คอร่าเบร่าเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่ของบริษัท King Healthy International จำกัด ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยแตกต่างกับคอลลาเจนในท้องตลาดในเรื่องที่บอกว่าถ้าคอลลาเจนเนี่ยคือจะได้ในเรื่องของผิวพรรณแต่ในส่วนของคอร่าเบร่าตัวนี้คือจะได้เรื่องผิวพรรณเรื่องควบคุมน้ำหนักแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพซึ่งซึ่งบอกว่าตัวนี้เนี่ยเราผสมตัวโยเกิร์ตเข้าไปในเรื่องของสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแตกต่างจากท้องตลาดที่มี ในส่วนของเรื่องโปรโมชั่นเนี่ยคือระบบขายตรงของเราเนี่ยก็คือมันจะมีในโปรโมชั่นของส่วนโปรโมชั่นของ King Healthy อยู่แล้วแต่ตอนนี้เลยเนี่ยเราอยากให้ผู้บริโภคได้ลิ้มลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่าเราการันตีในเรื่องของความอร่อยแล้วก็คุณภาพในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักเรื่องผิวแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยในปกติทั่วไปคอลลาเจนหนึ่งซองเนี่ยจะบรรจุที่สิบห้ากรัมแต่คอร่าเบร่าตัวนี้เนี่ยเราจะบรรจุที่ยี่สิบห้ากรัมเป็นอีกสิบกรัมที่คืนกำไรให้ผู้บริโภคในช่วงทดลองผลิตภัณฑ์
ในท้องตลาดปัจจุบันมีคอลลาเจนอยู่มากมายหลายยี่ห้อ แต่ละแบรนด์มีเอกลักษณ์ที่ต่างกันออกไป แต่คอลลาเบลล่านั้นมีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆในท้องตลาดอย่างไรบ้างคะ
ก็ ตัวคอร่าเบร่าก็คืออย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกับท้องตลาดที่มีนะคะก็คือในท้องตลาดที่มีเนี่ยก็จะเป็นคอลลาเจนอย่างเดียวก็จะมีส่วนผสมอีกนิดหน่อยนะคะก็จะเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะแต่ในส่วนของคอร่าเบร่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยเรามีในส่วนของคอลลาเจนนะคะก็คือเป็นคอลลาเจนที่ในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องตัวควบคุมน้ำหนักซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะเพิ่มในส่วนของ L-Carnitine เข้าไปนะคะแล้วก็สารสกัดจากส้มแขกแล้วก็จะเพิ่มในส่วนของตัวที่เป็นโคเอนไซม์ คิว เท็น เข้าไปแล้วก็ที่พิเศษล่าสุดก็คือตรงนี้เลยเนี่ยก็คือเราเพิ่มในส่วนของเป็นโยเกิร์ตผงเข้าไปซึ่งตรงนี้ก็จะเกี่ยวในเรื่องของสุขภาพคือผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดตอนนี้เลยเนี่ยก็จะอยู่ในเทรนตรงนี้ก็จะเป็นน้ำใสๆนะคะเป็นคอลลาเจน pure เป็นน้ำใสๆซึ่งในส่วนของตัวที่เป็นของคอร่าเบร่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตรงที่ว่าเข้มข้นนะคะเข้มข้นแล้วก็ ถ้าวัดกันซองต่อซองเนี่ยก็คือตัวนี้เนี่ยจะได้ในเรื่องของคุณภาพมากกว่า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่กินตัวเก่ากินแบบนี้นะคะกินกินตัวในท้องตลาดเนี่ยถ้าจะ ควบคุมน้ำหนักไปด้วยก็จะต้องมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งเสริมเข้าไปนะคะเป็นในเรื่องของลดน้ำหนักแต่ว่าในส่วนของคอร่าเบร่าตัวนี้เนี่ยก็คือหนึ่งซองเนี่ยมันครอบคลุมไปได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของที่นี่ไม่ได้มีแค่คอลลาเบลล่าเท่านั้นนะคะ ยังมีอีกหลายตัวหลายผลิตภัณฑ์ที่ถูกปล่อยสู่ท้องตลาดมากมาย และได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ถึงบอกว่าเป็น product น้องใหม่ของบริษัท King Healthy International จำกัดแต่ตัวหลักที่เราทำตลาดมาสองปีแล้วก็ขายดีมากที่สุดก็คือจะเป็นตัวตัวเพียวไว้นะคะเพียวไว้ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ควบคุมในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็จะเป็นตัวกาแฟพูริไว้ซึ่งเป็นกาแฟในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักสองตัวนี้จะเป็นตัวเด่นที่สุดของ King Healthy อ่ะนะคะตอนนี้ก็จะมีตัวคอลลาเจนเข้ามาเป็นน้องใหม่
สุดท้ายนี้หากผู้ที่สนใจจะติดต่อสอบถามข้อมูลด้านผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม หรือสำหรับผู้ที่กำลังมองหาช่องทางสร้างธุรกิจ สามารถติดต่อได้ที่ไหน อยากให้ฝากถึงนิดนึงค่ะ
ก็คือถ้าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของความสวยความงามเนี่ยถ้าเกิดว่า สาวๆท่านใดเนี่ยคืออยากจะ ลดน้ำหนักด้วยผิวสวยด้วยแล้วก็มีในเรื่องสุขภาพด้วยก็ขอแนะนำในส่วนตัวเป็นคอร่าเบลล่าตัวนี้ ในส่วนของธุรกิจก็คือตอนนี้ King Healthy ก็คือเป็นโปรโมชั่นธุรกิจก็เราเปิดขายตรงนะคะสมัครฟรีอยู่แล้วสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ที่บริษัท King Healthy International จำกัดนะคะเบอร์ก็ตามที่ขึ้นนะคะ ตรงนั้นก็มีผลิตภัณฑ์อีกหลายๆตัวที่สามารถที่จะรองรับในส่วน ของเรื่องความสวยความงามค่ะตรงนั้นเนี่ยจะมีครบครันเลยนะคะ
ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจเป็นอย่างมากสำหรับผู้ที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ปัญหาผิวของตนเองนะคะ รับรองได้ว่าผลิตภัณฑ์คอลลาเบลล่าต้องเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สามารถครองใจผู้บริโภคได้อย่างไม่ยากเย็นแน่นอนค่ะ วันนี้ทางรายการชี้ช่องรวยรายวันต้องขอขอบคุณคุณนพธีราประสบ กรรมการบริหาร King Healthy International จำกัด ที่มาแบ่งปันข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะและในช่วงต่อไปของรายการพบกับช่วงอาชีพพารวย วันนี้เรามีหลักสูตรสอนอาชีพอะไรมาฝากกัน ห้ามพลาดช่วงหน้านะคะ
August summer night, soldiers passing by, listening to the wind of